แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ทำมาเลยแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอานะ
ครับพี่ต่อ
ฮะ
เรื่องอะไรครับพี่
ฮะ
ขอสัมภาษณ์หน่อย
มันคดีเก่าอ่ะคดีไอ้นั่นน่ะวิชัยพลตำรวจตรีวิชัยผมก็จะได้ร้องขอความเป็นธรรมไปก่อนเลยคุณฟังใครพยานแบบนี้แล้วคุณรับฟังพยานแบบนี้คุณทำสำนวนแบบนี้แล้วมันจะได้รับความเป็นธรรมไหมประโยชน์ประชาชนคนทั่วไปผมก็เรื่องการร้องเรียนผมไม่ได้ร้องเรียนผมก็มีเรื่อง
รู้แล้ว
ตลอดมาถ้าผมได้รับทราบจากผู้ท่านหรือหลายหลายคนผมก็ทำหนังสือร้องเรียนให้
รู้แล้ว คือ พี่ต่อไปพบพนักงานอัยการแล้วใช่ไหม
ผมไปพบแล้วผมถึงได้
เสร็จแล้ว มีประเด็นเนี้ยที่ว่าเป็นพยานในสำนวนเนี่ย
ผมก็ตรวจดูสำนวนก็ถึงจะทราบชื่อซึ่งถ้าจริงๆนะข้อเท็จจริงอันนี้มันควรให้แจ้งผมทราบก่อนตั้งแต่ชั้นสอบสวน
เออ เออ
ผมก็ได้ทำเรื่องขอความเป็นธรรมว่าน้ำหนักพยานแบบนี้คุณต้องฟังด้วย
อืม
ว่าเขาเป็นทำมาหากินอะไร
อ๋อ
นะพยานเนี่ยมันก็ควรเป็นผู้บริสุทธิ์นะแต่เขาทำมาหากินอาชีพ นักการพนันบ่อนการพนันเลยแล้วคุณรับฟังแล้วคุณก็เอาน้ำหนักเขาแล้วระหว่าง
เออ
พลตำรวจตรีวิชัยผมก็จะได้ร้องขอความเป็นธรรมไปก่อนเลยคุณฟังใครพยานแบบนี้แล้วคุณรับฟังพยานแบบนี้คุณทำสำนวนแบบนี้แล้วมันจะได้รับความเป็นธรรมไหมประโยชน์ประชาชนคนทั่วไปผมก็เรื่องการร้องเรียนผมไม่ได้ร้องเรียนผมก็มีเรื่อง
รู้แล้ว
ตลอดมาถ้าผมได้รับทราบจากผู้ท่านหรือหลายหลายคนผมก็ทำหนังสือร้องเรียนให้
รู้แล้ว คือพี่ต่อไปพบพนักงานอัยการแล้วใช่ไหม
ผมไปพบแล้วผมถึงได้
เสร็จแล้ว มีประเด็นเนี้ยที่ว่าเป็นพยานในสำนวนเนี่ย
ผมก็ตรวจดูสำนวนก็ถึงจะทราบชื่อซึ่งถ้าจริงๆนะข้อเท็จจริงอันนี้มันควรให้แจ้งผมทราบก่อนตั้งแต่ชั้นสอบสวน
เออ เออ
ผมก็ได้ทำเรื่องขอความเป็นธรรมว่าน้ำหนักพยานแบบนี้คุณต้องฟังด้วย
อืม
ว่าเขาเป็นทำมาหากินอะไร
อ๋อ
นะพยานเนี่ยมันก็ควรเป็นผู้บริสุทธิ์นะแต่เขาทำมาหากินอาชีพ นักการพนันบ่อนการพนันเลยแล้วคุณรับฟังแล้วคุณก็เอาน้ำหนักเขาแล้วระหว่างพลตำรวจตรีวิชัยผมพูดหรือยังก็ไม่เคยระบุชื่อสักคนสักครั้งเลยนะว่าเป็นคนคนนี้แต่ไอ้นี่มันอ่านแล้วมันตีความเอาเองมันบอกว่าใช่คนนี้แน่ก็ขอให้ประเทศไทยนี้มีอดีตพลตำรวจตรีชื่อแต้มคนเดียวอย่างที่พูด
คือ วันนี้เลย
แต่ถ้าคุณนำสืบไม่ได้คุณผมก็ถือว่าคุณ
อ่ะ
กระทำผิดนะคุณร่วมกันแจ้งความเท็จผมเสียหาย
วันนี้พนักงานสอบสวนก็เลยเรียก
ตกเป็นผู้ต้องหาโดย
วันนี้พนักงานสอบสวนเลยเรียกพี่มาเพื่อที่จะ
มาข้อเท็จจริงใหม่แต่ผมก็บอกเมื่อปรากฏนายคนนี้ก็ให้ปรากฏข้อเท็จจริงตามนี้เพราะผมเพิ่งทราบ
เอาจริง เออ ครับ
เมื่อทราบแล้ววันนี้ ผมร้องเรียนขอความเป็นธรรมคุณเนี่ยไม่ทันแน่ผมก็จะไปรอวันไหนคุณนัดตัวผมไปที่พนักงานอัยการผมจะทำหนังสือยื่นกับอัยการขอความเป็นธรรมณวันนั้นเลย
ไปพนักงานอัยการอีกที
เขานัดผมวันศุกร์ที่23บ่ายโมงที่ศาล
สำนักงานอัยการ
ที่พนักงานอัยการมีนบุรีนะเขานัดแล้วผมก็บอก
อ๋ออัยการมีนบุรี
แล้วไม่ต้องออกหมายเรียกผมอีกนะ
เออเออ
ไอ้คดีเล็กน้อยคดีขี้หมาอย่างเงี้ยอะไรผมว่าไปไม่ต้องห่วงหรอกนะ
ก็คือวันนี้ก็มาชี้แจงพนักงานสอบสวนในเรื่องเกี่ยวกับประเด็นของ
จาก
ไอ
ข้อเท็จจริงใหม่ใน
พ ยานคนนี้
ให้ปรากฏชื่อ
ให้ปรากฏ
คนนี้เพราะผมในหนังสือที่ผมร้องขอความเป็นธรรมอัยการผมจะได้ใส่ชื่อเขาได้แล้วไงใช่ไหมซึ่งก่อนหน้านั้นมันเราไม่ทราบว่าใครมาเป็นพยานให้กับพลตำรวจตรีวิชัย
เออ โอเคโอเค โอเคพี่
นะแล้วเดี๋ยวมีโอกาสก็พบกันวันนั้นอีกที
ได้ ได้
นะอ้าวสวัสดี
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย